อ้าว เกียวชนสวัสดีครับแม่โอเชียนสวัสดีครับ เราอยู่ที่ วัดอุโมงค์พูดดิ พี่ชนวัดอุโมงค์ นี่ใครเนี่ย พญามังรายมหาราช ไม่ได้สวย ไม่เอาอย่างนั้นไปตรงไป นู่นไงเดินปุ๊บเข้าเลยเข้าอุโมงค์เลย
นี่นะ
นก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  วัดอุโมงค์นะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เอง ไหนไหนไหน ไก่แจ้ไก่แจ้ ไม่วิ่งหน้าเดี๋ยวสะดุดหน้าไม่วิ่งหน้าเดี๋ยวสะดุดหน้า
พระองค์ใหญ่
พระองค์ใหญ่ วัดอุโมงค์มันจะมีอุโมงค์ข้างใน แล้วก็มีมอส บริเวณ ทางเข้า มาแล้ว ปุ๊บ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  ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไป เขาเรียกเสาอโศก เครื่องระลึกของพระเจ้าอโศกมหาราชสมัยอินเดีย ผู้เป็นเอกอัครราชทูต นักเผยแผ่พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่องค์แรกของโลกเลย เสาอโศกเสาอโศก เสาจำลองสร้างเมื่อ 2507ใช่ไม่ผ่าน คุณน่าจะเปลี่ยนนะแม่ปุ๋ย
ไม่ใช่แม่ยืมแบงค์หน่อยเดี๋ยวแม่ไม่มีเงินสดแล้วแม่ไม่กดแล้ว
แม่ไปเปลี่ยนผ้าถุงเลยครับ ไม่ผ่านวัดครับ มาพี่เจ้าพี่เจ้าจับมือไปพี่เจ้าชน เดินไปช้าๆได้ไม่วิ่งนะเดี๋ยวล้มลงไป จับมือเด็กๆไว้นะครับ อุ้ยไอ้นี่ก็เรียกความสุขรูปป้ายความสุข
เตะทางสุด
ความเอ๋ยความสุขพูดดิ ความเอ๋ยไม่ทิพย์ความเอ๋ยความสุขตีเลย ใครๆทุกคน ชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา แกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลา เฮ้ยอะไรล่ะอ่านไม่ออก แต่ดูหน้าตาแห้ง
แม่
ยังแคลงใจ อะไรนะแท้เผาตัวตัณหาก็น่าจะสุข ถ้ามันเผาเหรอ เราก็สุขหรือเกรียมได้เหรอ เขาว่าสุข สุข สุขเน้อ อย่าเฮ้อ ไป ไป มีความสุข อ่าน มันเป็นมอสปกคลุม เข้ามาเดี๋ยวเราจะได้เข้ามาในนี้ ทุกคนจะได้เข้ามาในนี้ อนุสาวรีย์ศรีศาสตร์ ธาตุพุทธ คิกขุปัญญานันทะ ชินศรี ได้นำหมายแม่ทัพโลก สดุดีชูศักดิ์ศรีแผ่ศาสตร์คู่ชาติไทย มีตัวอะไรบ้างน้องโซน สอชาลา สอเรือสระอี
เมื่อกี้แม่ไม่ได้เอาแม่คืนให้แม่ไม่เอาโอเชียนละ แม่ยืมย่าก่อน
ไป มาครับ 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 ไม่โอไม่โอให้ลุกกันลมนี่ไงน้องโชน พูดดิ วัดอุโมงค์ เฮ้ย ไม่ทุบลูก ไม่ทุบ ไม่ทุบ
เดี๋ยวย่าว่ากระเป๋าตังค์โอเชียนนี่หล่นหาย
ชื่อเดิมวัดเวฬุกัญญาราม สร้างเมืองสมัยครั้งพญามังราย สร้างเมืองเชียงใหม่ ประมาณปี 1840 ได้สร้างวัดขึ้น เพื่อถวายพำนักแด่พระภิกษุสามเณรจันทร์ โอ้โห ประวัติ นี่ไงครับ อ่ะ อุโมงค์ วัดอุโมงค์ เอาละครับ ทุกคนถอดรองเท้าครับ ไปถอดอะไรข้างหน้าแล้วแม่ ข้างทางเดิน นี่ก็ถอดข้างๆ
ไม่คิดเดี๋ยวกระเป๋าคนใหญ่หล่นลง
ไปป๊าป๊าพาเข้าไปแล้ว โอ้วัดอุโมงค์ เด็กพาเด็กๆมาเที่ยว พาแม่มาเที่ยว มาเลย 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 โอ้ไม่วิ่งลูกเดินสะดุดล้ม
วัดนี้หลายปี
เอาตรงไหนพี่แยม
ที่ต้องยืนแบบใกล้
ว้าว
กลางวันมันนอนค้างคาวกลางคืนมันหา
พี่โอโชนพี่โอโชน พี่โอเชียน
บินออกหาอาหาร
ป๊าป๊าเจอค้างคาวป๊าเจอค้างคาว
มาหาลุงมาหาลุง
นี่ไง
เอาโซ่ไปหา
ว้าว เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวซูมให้ โอ้
มาหาลุงก่อนลูกบังไม่ นี่ก่อนมาถ่ายตรงนี้
ลูกมันนอนอยู่ข้างข่าว
เดี๋ยวครับ
ลงข้างฝานั่น
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สอง ต่อไปเห็นขี้ข้างข่าวเราเลยรู้ว่า
เดี๋ยวนะ
ตัวที่สาม
มาหาลูกก่อนลูก
นี่สามตัวที่สี่อยู่นู่นตัวที่สี่ มันนอนอยู่มันนอนอยู่ เฮ้ยอย่าเสียงดังมันหลับอยู่
There was a farmer had a dog and Bingo was his name.
ไหว้ก่อน
โอ้เนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ยข่าวไม่ไก่หรอเรื่องข่าวอะไร
N-G-O
ธรรมดา เห็นหัวป่ะเห็นหัวมันเอาปีกปิดหน้าอยู่
Was a farmer had a dog and Bingo was his name.
ขี้มันเหม็นใช้ได้แล้ว
เหม็นดิ นี่แหละใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยสุดยอดเลยนะ
เหม็นแบบ
ไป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  ลองดูที่ซุ้มอื่นมีไหม
เนี่ยใส่ปุ๋ยอย่างนั้น
มานี่มานี่ขึ้นตามมา ปึ๊บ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 
Farmer had a dog and Bingo was his name.
โอ้ โห วัดอุโมงค์มันเป็นทางเดินเฮ้ยพี่โอชนพี่โอชนวิ่งวิ่งจะตกลงไปไหมเขาห้ามเข้าแล้วนะเห็นไหมมีรูปห้ามเข้า ชอบไหมชอบไหมอ่ะตรงนี้ไปไม่ได้ลูก ไม่เอาไม่เอาน้องชนไม่ไปมานี่เลย
ตรงนั้นไม่มีอะไรตรงนั้น
ไปเดินกลับไปเดินกลับไป น่าจะถ่ายรูปสวยป่ะหวย เออพี่แอมสวยไหม
นี่เขามาสร้างไว้ด้วยไม่ใช่ดั้งเดิมนะ
ไป
เข้าอุโมงค์แล้วมันเป็นแปลกๆมันมีใครเขียน
N-G-O and Bingo was his name.
เขาไม่เน้นมุมนี้เนี่ยเขาเน้นมุมทาง
There was a farmer had a
ไป ลงลงลง วัดอุโมงค์วัดอุโมงค์
นี่ก็สร้างเองเห็นไหม
เชียงใหม่ เอา เขาขุด
พุทธมาสร้าง
แล้วก็เขาทำพิมพ์ทำเป็นข้อ
เนี่ยตรงนี้เฮีย
ใช่ใช่ใช่ เลี้ยวขวาโอ้ตรงนี้สวย พี่โอเชียรอมาด้วยครับพี่โอโซน อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้กัน
There was a farmer had a dog and
อ่ะทุกคนมานั่งคุกเข่าครับมาเร็ว
นั่งลงครับนั่งลงครับ
อ่ะทุกคนนั่งครับนั่งครับแม่มานั่งครับมานั่ง นี่มาดูค้างคาวตรงนี้เร็วมีอีกตัวนึงครับเด็กๆมาดูค้างคาวอีกตัวหนึ่ง โอ้อยู่ในถ้ำอุโมงค์
สองตัวเมื่อกี้นี่ตัวนึงเห็นไหม
อ่ะตรงนี้มีสองตัว ตัวนี้มีสองตัว
เออมีสองตัว
มันเป็นแฟนกันครับนี่มันคุยกันอยู่
มันยิงกันมันคุยกัน
มันคุยกันอยู่ ตรงไหนสามตัวตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหนพาไปพาไป
Was a farmer
ไหนไหน ไหนล่ะโอ้จริงๆด้วยตรงนี้ก็เยอะตัวนี้ตัวเล็ก
ไม่รู้มัน
ตัวนี้ตัวเล็ก
เฮ้ยอย่าไปนะแม่ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วมันจะตก
1 2 3 4 5โอเค
เออเดี๋ยวลูก มันเปี้ยน
ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วทางนี้ทางออกทางออก เราไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับไปเร็วเราป๊าป๊าด้วยครับ มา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 ระวังหัวระวังหัว ตัวไหนไม่วิ่งไม่วิ่งมันลื่น ไม่วิ่ง หยุดหยุดหยุดเบรกเบรกเบรก ไปออกอุโมงค์กัน มาเร็ว สวยงามมากถ้ำอุโมงค์เชียงใหม่ เอาใส่รองเท้าใส่รองเท้า ใส่รองเท้าใส่รองเท้า นี่คือบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปนะครับที่นี้เขาเรียกว่าวัดอุโมงค์ นะครับวัดอุโมงค์ นะครับนู่นไงวัดอุโมงค์บรรยากาศ เป็นมอสนะครับเป็นมอสนะครับ ที่ กำแพง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ